วนค่ะ
ชื่อ
สุภัทราศรีสวนค่ะ
ปัญหาชีวิต
ที่บ้านทะเลาะกันแรงค่ะแล้วก็
ปัญหาครอบครัว
ปัญหาครอบครัวมีปัญหาอะไรอะไรอีก
ทะเลาะกับแฟนด้วย แล้วก็ปวดหลังค่ะหนูปวดหลัง
ปวดตามหลัง
ปวดหลังค่ะ
ใช่ค่ะ
สุขภาพไม่ดีปวดหลังตลอด ปวดมากกี่ปี
อะไรนะคะ
ปวดมากี่ปี
ปวดมากี่ปี
เพิ่งปวดได้เร็วๆนั้นเลยค่ะ
เพิ่งปวดค่ะ
ประมาณ
เพิ่งปวด การงานการเงินติดขัด
นิดหน่อยค่ะไม่มาก
นิดหน่อย ท่านเทวดาเขามีเรื่องแท้งหนึ่งคนกุมารสองลงหน้าทองสาลิกาลิ้นทองไปเจ้าเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าเดียวกันเปล่าวะ
ใช่
เคสเหมือนกันเคสเหรอพ่อ
รายการซ้ำ
รายการเหมือนกันเคสเลยครับ
มาตรฐานหญิงไทยลงหน้าทองสาลิกาลิ้นทอง ท่านเทวดาเด็กแท้งหนึ่งคนกุมารสององค์ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละ
อยู่ให้ผลร้ายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เบียดเบียนกันเลยนั่นแหละนะ เด็กก็ยังแค้นแหละคราจิตใจหนาหวาวุ่นนั่นแหละเอ๋ย
อ้าวและลงหน้าทองสาลิกาลิ้นทองให้ผลร้ายอะไรบ้าง
ให้ผลแหละท่านเอ๋ย มนุษย์เลยนั่นแหละนะ ต่อไปชีวิตจะลำบากคราเพราะเอาของไม่ดีหนาใส่ตัวแล
แก้ไขอย่างไรได้บ้าง
แก้ไขได้นะท่านเอ๋ย นางเลยนั่นแหละหนอ รักษาศีลห้าให้ครบพอ สวดมนต์ภาวนาหนอจนตายแล
ศีลห้าครบหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าไม่ครบก็ตายแท้
ไปทำให้ครบนะ
ค่ะ
อย่าไปเบี้ยวอย่าไปบูดไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วย อ้าวรายการสองรายการนี้ต้องดูแลตัวเองไม่มีใครช่วยได้ที่เหลือก็คือ เด็กแท้งหนึ่งคนกุมารสององค์จะให้ไปเกิดเลยทำยังไงบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอ กุมารอีกสองใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
อีก20 วันนั่นแหละ
ทั้งหมด35วัน พร้อมเมื่อไหร่
วันที่4ค่ะ
4 เดือนไหน
เดือน
4เดือนหน้าเนี่ยค่ะ
สิงหาครับ
4 สิงหาเริ่มงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวท่านเทวดา4 เดือนหน้าจะมาทำให้เด็กแล้วเด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
ผู้ชายหนึ่งคน
อุ้ย
ไม่
เด็กหญิงครับ
มาพูดค่ะหลวงตาขอเป็นผู้ชาย
อ๋อค่ะโอเคหนึ่งหญิง
ค่ะ
กุมารเป็นชาย
มาเป็นผู้ชายค่ะหลวงตา
สองชาย
จ้า
ชื่อไปเลย
หนูเหรอคะ ชื่อเด็กหญิงดาวใจ ลัดค่ะ
ดาวจรัส
หนูจะเป็นดาวโรงเรียนนะหลวงตา
เหรอ
จ้ะ
โอ้แบบออกแนวเด่นดัง
ค่ะ
เด่นดัง
อยากเป็นอย่างนั้นอะเชียร์ลีดเดอร์เอยหรือดาวโรงเรียนดาวมหาลัยหรืออะไรเงี้ยมันเป็นจุดเด่นนะคะ
คือพูดง่ายจะต้องคนรู้จัก
ใช่ค่ะ
อ๋อคือพูดง่ายไปไหนต้องกรีด
ชื่อก็ต้องเหมือนใครดาวจรัสทุกคนต้องหันปากอย่างนั้นนะคะหลวงตา
เหรอ ความสามารถพอ
พร้อมค่ะ
พร้อมหมด
ค่ะ หลวงตาจะเอาด้านไหนคะ
ทุกอย่างเลยเปล่า
จ้า
ร้องรำ
ค่ะได้หมดค่ะเต้นก็ได้ค่ะ
เต้น เดิน
ได้ค่ะ เอาอันไหนคะ
คือง่ายอะไรอะไรที่ดูเด่นเอาหมด
จะให้โชว์ไหมคะ
ไม่
ไม่ต้องโชว์หรอก
อะไรนะลอง
จะให้โชว์ไหมคะไม่ต้อง
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวสักหน่อยอะคะ
เชื่อฝีมือเชื่อฝีมือตามนี้
อ๋อหลวงตา
ดาวจรัส
ตาแหลมจัง
อ๋อพร้อมจะเป็นดาวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จรัสแสง
ใช่ค่ะ
ไปไหนจะต้องเด่นดัง
ใช่ค่ะ
เป็นที่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ กินอะไรบ้าง
กุมารชื่ออะไรอะครับ
ดาวจรัสนะคะ
ใช่แล้วอากุมารชื่ออะไรอ่ะ
กุมารเหรอคะหลวงตาเอาง่ายๆที่ไปด้วยกันได้ค่ะชื่อเพชรชื่อพลอยก็ได้ค่ะ
ใช่ จะดาวจรัสเพชรพลอย
ใช่ค่ะ
บอดี้การ์ดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องมีสมุนไปด้วยไปไหนมาไหน
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่า สไตล์เดียวกัน
จ้ะ
อ๋อ
แนวแบบว่าไม่ค่ำไม่กลับบ้าน ไม่ค่ำไม่กลับบ้าน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ดู ดูหรูดู
เหมือนแม่ว่าเนี่ย
โอ้สารพัด
เหมือนแม่ว่า
เหมือนเธอเหรอ อันนี้มันก๊อปปี้เธอมาเหรอ
หลวงตาตาแหลมจัง
เหรอ อ๋อ คือพูดง่ายเวอร์จนเป็นอาจิน
ไม่หรอกค่ะหลวงตา
เป็นปกตินิสัย
ใช่ค่ะ
คนมันจะต้องดัง
ใช่
คนมันจะต้องเด่ง
ใช่ค่ะ
ไปแอบซ่อนๆไม่ได้ แสงมันจะต้องออกอยู่ดี
ใช่ค่ะ พูดที่หนูเขิน
<laughs> มีเขินด้วยเหรอเป็นดาวอ่ะ
แล้วก็มีบ้างอิดๆอ่อนๆบ้างสิคะหลวงตาแหมจะไป
นิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะพอดีพองาม
แต่ถ้าใคร ห่างสายตาไปจะโผล่ไปให้เห็น
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเห็นมากๆแอบหน่อย
ใช่
อ๋อมีชั้นเชิงใช้ได้ <laughs> อ้าว ไม่ค่อยจะ
แสดงว่าหนุ่มๆเยอะเลยอะดาวจรัส
แล้วเขามี
เขาไม่พูดกันหรอกนะหลวงตาเขามีตัวเด่นตัวรองตัวสำรอง
เหรอ ใช้ได้คือเรียกว่ารู้สไตล์ดาวใช่ไหม ทำตัวให้เข้ากับเหตุการณ์
ค่ะ
กินอะไร
โอ้โหดาวจรัสกินง่ ง่ายๆค่ะ กินสลัดทูน่าหรือสลัดอะไรก็ได้ที่มันเป็นผักนะคะผลไม้ หรือไม่ก็จะเป็นข้าวก็จะเป็นข้าวที่แบบไรซ์เบอร์รี่
แล้ว ออกแนวแบบว่าแบบ
ไม่มีของที่มีไขมันแบบมันต้องซับมันออก
คือแค่เรียกแค่ชื่อออกมาอย่างเดียวก็ดูหรูแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่บอกว่าเหมือนพี่เขาอะ
เหมือนหนูมาก
เหมือนแม่เขาเลย
เหรอ
แกะมาพิมพ์เดียวกัน
คือพูดอะไรที่มันดูหรูไปก่อน
อาหารการกินใช่เลย
ศัพท์อะไรที่มันดูแบบไฮโซหน่อยไฮโซ
อยู่เข้าไปในวงการแล้วต้องทำตัวให้เหมือน
รสนิยมสูง
ค่ะ
เพราะว่าเถื่อใครเห็นจะได้ไม่เสียภาพพจน์
ใช่
ไม่ใช่นั่งกินจกไอ้ข้าวเหนียว <laughs> ไม่ได้ปลาร้า
กลับไปบ้านก็ไปจบ
จกปลาร้าต้มมาม่าต้องกินที่บ้าน
อ๋อ ถ้าอยู่ที่สาธารณะจกไม่ได้ อยู่ที่สาธารณะห้ามจกทั้งนั่งนี่น้ำลายไหล
ออกไป
เก็บไว้ ซื้อใส่ถุงเก็บกลับบ้านปุ๊บ
ใส่ถุงไอ้หิ้วกระเป๋ามาใส่
ใส่กระเป๋าก่อน
ตรงนี้เดี๋ยวคุณเห็น
พอถึงบ้านก็จกชวกเลยมึง เข้าใจ อ๋อนี่คือ ชีวิตจริง
จ้า
มองเห็นภาพเลย
เข้าใจใช้ได้แล้วอยู่กับเหตุการณ์ใช่ไหม
จ้า
ส่วนตัวก็ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ส่วนรวมต้องระวัง
ใช่สังคมเราต้องยอมรับสังคมแล้วเราต้องทำตัวให้สังคมยอมรับ
ใช่อย่าไปพลาดเผลอไม่ได้
จ้า
แสดงว่า มีอะไรว่า มีสติปัญญารู้ว่าที่ไหนควรทำที่ไหนไม่ควรทำ
ใช่นะเขาเรียกมารยาทและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ใช
มารยาทกาลเทศะ
่ ไม่มีความผิดเพราะว่าอยู่ที่บ้านจกไงก็จกไป
ใช่ค่ะเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วค่ะ
ใช่ อ้าวเรียบร้อย อาหารได้แล้วครบ
จ้า
อ้าว
สลัดผักสลัดทูน่า
น้ำหนมเซเว่น
จ้า
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาชุดสายเดี่ยว
สายเดียวใช่เหรอ
จ้า
ชุดสายเดี่ยว
กระโปรงสั้นๆรองเท้าส้นสูงสูง
ชุดแสก
ไปงานไหน
โอ้หลวงตาเข้าไปได้ทุกงานแหละค่ะงานบวชงานวัดหรือไม่แต่เดินห้างก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ตลาดนัดยังเดินได้เลยค่ะหลวงตา
คือให้ดูหรูไปก่อน
เขาก็ไม่รู้นะคะแต่ชุดสายเดี่ยวเขาก็ใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองอะค่ะหลวงตา
อ๋อเหรอออกแนวต้องเตะตาคน
ฉันชอบแบบนั้นน่ะ ใช่ค่ะ
จะไปแบบเสื้อยืด
มันจะเรียกว่าดาวจรัสได้ไงอะ
อ๋อเราจะละ
ใส่
คือพูดง่ายไปไหนงานไหนจะต้องมีคนถามว่าคนนี้ใคร
ใช่
เอ๊ะคือใครอะไรงั้น
แม่เขารู้อยู่แล้ว
อ๋อ
นะคะหลวงตา
บอกชุดสายเดี่ยวแม่เขาก็จำได้แล้ว
หันแล้วจะต้องหันกลับ
งั้นค่ะ
หันกลับแล้วจะมีคำถามว่าคือใคร
คือใคร
อ๋อสมแล้วที่เป็นดาวจรัส ปล่อยปลา
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปกบสัก3 ตัวกับหอยขม 3 โลพอแล้วค่ะ
เอากบ3ขม3สังฆทาน1ชุด
จ้า
เสื้อผ้าได้แล้วทุกอย่างได้แล้วไปได้
แล้วกุมารไม่ให้เหรอครับ
ฮะ
กุมารไม่ได้กินไม่ได้ให้ชุดเลยครับ
ไอ้กุมาร
หนูอยากรู้ว่า
ไอ้บริวารกินอะไรเปล่า
ที่หนูสวดมนต์ให้ทุกวันได้ไหมคะ
กินด้วยกันจ้ะ
อ๋อบริวารกินเหมือนกัน
ต้องพูดตรงนี้ไหม
เขาได้แต่เขาไม่ได้เต็มที่
จ้ะ แล้วก็เอาชุดเป็นชุดเด็กผู้ชายที่ดูดีหน่อยจ้ะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
อ๋อบริการ
จ้ะ
ชุดเด็กผู้ชาย2คนบริการดาวจรัส ตามนี้
แสบ
จ้ะ
ให้ดูสมฐานะ
จริง
จ้ะไปไหนไปกันช่วยกันจ้ะ
ไม่ ดูดีด้วย
จ้า
ไม่ใช่ดูแบบ <laughs> เก็บขยะมาเปล่าไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยวเสียภาพพจน์
แต่ว่า
จ้ะ
ไม่ใช่แบบว่าจิโกในซอยไม่ได้
ไม่ได้ ต้องดูดีเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ
ดูมีแบบ
รองเท้าผ้าใบนะ
จดแต่ชุด สงสัยกินเหมือนกันนะ
เรียบร้อย4 สิงหาเจอหน้ากันดาวจรัส
จ้า
บ๊ายบาย
จ้าหลวงตา
จบเปล่า
ๆค่ะ
จบ
อาหารการกินแม่เคยกินอะไรจะให้กุมารกินก็ได้
จ่ายทุกอย่างตามที่ขอ
ไม่เอาของเล่นเหรอ
จ้า
แม่จะให้ของเล่นนะเปล่า
หนูเอาของเล่นไหม
ไม่เอา
ไม่อยากได้อะไร
ขออะไรนะ
ของเล่นไม่อยากได้
เลยเหรอ
ของประดับประดาดีกว่า
ตุ้มหู
ใช่ค่ะใช่ถ้าถามหมอหน้าหนูอยากได้กระเป๋าอยากได้ยาทาเล็บ
เครื่องแต่งหน้า ว่าแล้วไง
หรือว่าก็ต่างหู
ชุดแต่งหน้า
ออก
หรือว่าแว่นตาดำอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
ออกดูแบบว่าสาวไฮหน่อยใช่ไหม
ถ้าจะเป็นได้จริงๆขอน้ำหอมหน่อยนะคะ
โอ้โหมันจะไม่จะ
หลวงตาเราเดินไปเนี่ยค่ะมันจะต้องให้เขาหันหลังมาให้ได้ด้วยกลิ่นน้ำหอมของเราอะค่ะ
อ๋อถึงรูปไม่เห็นได้กลิ่นก็ยังโอเค เอามองเลยะ
ไม่
มันไม่ยาเหรอ
ใช่แล้ว
เขาขายอยู่ตรงไหนอะหลวงตา
มองเลยะมันเป็นแป้งน้ำหอม
แป้งน้ำหอมแต่หนูไม่ได้เอาแป้ง
เออพี่ แว่นตา
หนูเอาน้ำหอม
น้ำหอมก็ได้เอาไปจัดให้เขาหนึ่งขวดตามนี้
ผมยากันดีกว่า
จ้า
บ๊ายบายไปได้
หลวงตา ต้องเอากลิ่นคลาสสิกนะ
กินคลาสสิกเหรอ
กลิ่นทั่วไปไม่เอานะคะฉุนหนูแพ้
อ๋อ เขารู้อยู่แล้วไปจัดการให้1ขวดเล็ก
ใช่
ที่มันขายหน้าไอ้ถนนใหญ่อ่ะ
ไม่น้ำหอมก็จะขายในห้าง
มันมีหัวเชื้อเขาคัดมันเลยอย่างดี
นี่ของปลอม
ของปลอมไม่ใช่อีก
เขามาเติมน้ำแล้วมันจะกลิ่นไม่แรงค่ะ
เขาเติมแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ใช่
เขามีนี่เขาขายหัวเชื้อไงเห็นมันอยู่เป็นใน
ใช้หัวเชื้อแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาเติม
หัวเชื้อแต่ของปลอมของแท้นั่นอยู่ในห้าง
ไปจัดดู
มันจะมีขวดเท่านี้แต่ให้ทดลองจะเป็นจ่อเปิดมาแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ดมดูถ้าเราไม่ถูกใจเราก็เอาอันใหม่แล้วเราก็ไป เปลี่ยนมา
อ๋อต้องดมไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
ทดสอบกลิ่น
เหมาะกับบุคลิก
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้ากับกลิ่น
แต่มันต้องเต้นเดี๋ยวมันจะหน่อยแล้วก็ทา
ชอบ
น้อยๆ
ใช่ค่ะ
อ่ะเขาคงรู้ตามนี้จัดไปหนึ่งหลอด
103คนเหรอคะ
<laughs> ไอ้ผู้ชายมันไม่ใช้หรอกน้ำหอม ถ้าใช้คนเดียวอย่าไปใช้เหมือนกันก็พวกโหลเด้
ได้
สังฆทานกี่ชุด
เราต้องเด่นคนเดียว
จ้ะ
ดาวต้องมีดวงเดียว
จ้ะ
ตามนี้บ๊ายบายไปได้
จ้าหลวงตา ลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
สังฆทานแค่ชุดเดียวเหรอหลวงพ่อ
สังฆทานเอาคนละชุดไปละกันไหวเปล่า
สามชุด
ได้
ตามนี้4 สิงหาอ้าวรายต่อไป